เนี่ย ไปชมบ้านริมน้ำกันนะคะโอ้ยมีแต่หลังสวยๆไปแล้วที่สวยที่สุดตอนนี้ก็ นี่นะคะสวนแบบของบ้านริมน้ำ ที่สองที่หลังคาซ้อนๆเนี่ยนะเก๋ดีมากเลย หมดแล้วอันนี้มันเป็นบริษัทแล้วมั้งเนาะ อ๋อ ข้างบนจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้จัง
หอหล่อเย็น
มองไม่เห็นแล้ว
พี่เมย์เดินไปถ่ายได้นะ
แค่นี้ก็ได้ นี่หอหล่อเย็นนะคะ ปกติเรามองมาแต่ไกลเนี่ยมันจะเห็นควันขึ้นเนาะ ตอนนี้ควันก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันเป็นจางๆ
มันคือไอน้ำ
ไอน้ำ ที่ท่านกำลังมองเห็นอยู่คือหอหล่อเย็นเขาเขียนไว้อย่างนี้นะแต่ตอนนี้เราทำไมมองไม่เห็น
ที่ท่านกำลังมองเห็นอยู่คือไอน้ำจากหอหล่อเย็น
อ๋อไอน้ำจากหอหล่อเย็นนะ <laughs> นะคะ
สวยสะพาน
ป้องกันไม่ให้ใครถามว่ามันคืออะไรนะคะพี่น้อง อุ้ยน้ำไหม ตัก นะคะ อุ้ยคลื่นแรงเนาะตรงนี้แหละเนาะ คลื่นแรงเหมือนคลื่นทะเลเลยนะคะตรงนี้สูงด้วยนะ ตอนแรกเมย์
ตรงนี้น้ำก็ลึกนะตรงนี้น้ำลึก
คิดเล่นๆว่าถ้าตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาจะว่ายข้ามได้ โดยการลอยว่ายปลากระดี แต่ความจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะเขาบอกน้ำมันหมุน อันนี้สะพานพระรามอะไรเนาะพระราม 5เนาะ
พระรามเจ็ดค่ะ
อันนี้พระราม 7เหรอ พระราม 7นะคะทุกคน
ใช่สะพาน
อ๋อ เดี๋ยวพอไปสะพานพระรามอะไรเมื่อกี้จะมีทางรถไฟเนาะ
อ๋อนี่แหละค่ะข้างหน้า
เอาข้างหน้า รถไฟฟ้านะคะมันไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อันนี้
อันนี้รถไฟธรรมดาแล้วต่อไปเป็นรถไฟฟ้า
เอารถไฟฟ้าดีกว่าเก๋เก๋โอ้ยเมื่อกี้เก๋มากเลยแต่ เห็นอยู่ไกลๆลิบๆอันนี้ก็เป็นสะพานหลายอันมากเลยนะคะ พระราม 7นะอันนี้พระราม 7สะพานที่คนใช้บริการเยอะสุด โอ้เมย์ไม่ชอบอยู่ใต้สะพานนะคะทุกคน แต่ว่าไม่รู้เขาทำอะไรอยู่ข้างหลังนั่น อ๋อคนลงใช่ไหม
คนลงคน
โอ้ยอึดอัดนะคะพี่น้อง มา ไม่มักว้าวไปเร็วๆเข้า
อันนี้รถไฟ
อันนี้ทางรถไฟใช่ไหม หมดแล้วนะคะ 3-4 สะพานในที่เดียวกันเนาะ สุดยอด โน่นโน่นนะ สะพานโน้น
สถานีดับเพลิงนะ
อันนี้รูปทรงแปลกเนาะคืออะไรวัด
อันนี้วัดค่ะวัดสร้อยทอง
อ๋อวัดสร้อยทองเหรอ
สถานีดับเพลิง
อ๋อเออเพราะหน้าตาไม่เหมือนใครเนาะวัดนี้
ปากน้ำ สวยนะถือว่าเป็นวัดที่สวย
เออสวย
ค่ะอ๋อสวยวัด
หอนาฬิกาทอง อันนี้เป็นวัดนะคะทุกคน
หน้าที่ตรวจพูดจะ
อันนี้วัดด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เนาะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะวัดถึงแค่นี้
อ๋ออุ๊ยบ้านนี้สวยดีเนาะ
อ๋อมีฮารุอาราค่ะ
อ๋ออยากได้จังทำยังไงดี ตั้งแต่ดูมาชอบโบราณก็ชอบแต่อันนี้ก็ชอบเหมือนกันถ้าเป็น สมัยใหม่ก็น่าจะอันนี้สวยสุดเพราะดีไซน์เหมือนฝรั่งเนาะเนี่ยดีไซน์แบบนี้เนาะ
สังเกตนะคะเขามีต้นมะม่วงข้างบ้านด้วยมีศาลาหลังเล็กๆด้วย
โอ๊ยสวยมากคงจะมีอันจะกินน่าดูเนาะเจ้าของนั้น
โซ ดูมะม่วงเขาซะก่อน
ดูนะคะอุ๊ยนั่นตึก คอนโด นี่นะคะสวยมากเลยว่าอยากได้จะทำไงดี ได้แต่มอง มะม่วงดกมากค่ะทุกคนโอ๊ยเดี๋ยวโทรศัพท์ดิฉันลงน้ำนี่ก็คือ ไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้วเนาะนี่หลังนี้ก็สวยนะเนี่ย หลังนี้ก็สวย เอออันนี้วัดใช่ไหม หลังคานี้น่าจะเป็นวัดเนาะ ดูนะคะหน้าตาตึกก็เหมือนโทรศัพท์มือถือเนาะ บางๆเนี่ยมองอย่างนี้เนาะ เหมือนโทรศัพท์มือถือ
อืม
ทรงตึก
อ๋อ
นะเหมือนนะนั้นก็เหมือน ทุกครั้งที่เห็นคอนโดเห็นตึกแบบนี้เราก็นึกถึงโทรศัพท์มือถือ อันนี้โรงแรมหรืออะไรน่าจะเป็นโรงแรมนะคุณวิไล
โรงแรม
โรงแรมอะไรทำไมไม่มีชื่อโรงแรมเลย
ก็ติดไว้หน้าค่ะ
ที่จริงก็น่าจะเป็นนี่นะคะโรงแรมหรู โป่งมาก น่าจะเป็นคอนโดมิเนียมมั้งมันโรงแรม
เอา
มันจะอยู่คู่กันได้ไงเออ
หน้าเหมือนเออเนาะ เหมือนคอนโดอ่ะ
เออคอนโดมากกว่า อันนู้นน่ะมีชื่อด้วยนู้น
บางโพ มีท่าน้ำนี่ไงที่ขึ้นทำงาน
โอ้ อ้าว